ตู้ฝากเงินบางตู้บางธนาคารไม่รับธนบัตรบางธนบัตรนะครับ ในเทปนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันครับ บันทึกเทปวันที่ 14 มกราคม 2567 นะครับ ที่บันทึกเทปตอนนี้มาว่ากันถึงประเด็นของเรากันเลยดีกว่าครับ ฝากคุณผู้ชมติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เจอทาง TikTok ก็เปลี่ยนมาเป็นติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็เจอทางคลิปเรียวก็ไปติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ประเด็นนะครับที่เปิดไปว่า ตู้เติมเงินบางตู้นั้นไม่รับธนบัตรบางธนบัตรนะครับ ผมไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยกลับจากงานวันเด็กนะครับ ก็ไปเอาเงินฝากที่ตู้ฝากเงินตู้หนึ่งนะครับ ของธนาคารในธนาคารหนึ่งครับ ธนาคารสีฟ้าครับ เอาแบบนี้ก็ได้ครับ ธนาคารสีฟ้านะครับ ของสาขาสาขาหนึ่งครับ ในจังหวัดสตูลนี่แหละครับ เอาบอกธนาคารดีกว่าครับ ธนาคารกรุงไทยครับ ธนาคารกรุงไทยสาขาควนกาหลงครับ ผมเอาเงินไปฝากที่ตู้ธนาคารกรุงไทยสาขาควนกาหลงนะครับ แล้วมันจะมีเงินใบร้อยอยู่สี่ใบนะครับ ตู้ไม่รับครับ ผมดูแล้วมันมียับยับนิดนึงนะครับ ธนบัตรมันมียับยับนิดนึง แล้วก็ธนบัตรมันมีเหมือนคล้ายๆกับแบบรอยเปื้อนฝุ่นหรืออะไรสักนิดนึงนะครับ ตู้ไม่รับครับ นะครับ ตู้ไม่รับนะครับ ผมทยอยใส่ทีละใบเลยครับ พอใส่ทั้งปึ้งเนี่ยนะครับ มันบอกว่ามีธนบัตรบางใบเนี่ยที่อะไรนะ ไม่เข้าเงื่อนไขเลยอะไรประมาณนี้แหละครับ ผมก็เลยใส่ทีละใบ ทีละใบ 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 ทีละใบนะครับ มันจะมีอยู่สี่ใบครับ ที่ตู้ไม่รับครับ นะครับ ตู้ไม่รับครับ สี่ใบครับ ที่ตู้ของธนาคารกรุงไทยสาขาควนกาหลงนะครับ จังหวัดสตูลครับ สี่ใบที่ไม่รับนะครับ และทีนี้ผมก็ทำรายการเสร็จปุ๊บก็เอาสี่ใบนั้นแหละครับ เอาสี่ใบนั้นแล้วก็ผมวิ่งขับรถจากกรุงไทยควนกาหลงไปที่กรุงเทพละงูครับ ผมไปที่ตู้ของธนาคารกรุงเทพสาขาละงูเลยครับ และเอาสี่ใบที่กรุงไทยไม่รับนี่แหละไปใส่ที่ตู้กรุงเทพ ตู้กรุงเทพรับครับ สี่ใบนั้นแหละครับ ผมลองไปสุ่มดูครับ ไปที่ตู้ธนาคารกรุงเทพรับทั้งสี่ใบนั้นแหละครับ รับเลยครับ ใบร้อยสี่ใบนะครับ ผมอุตส่าห์วิ่งจากธนาคารกรุงไทยควนกาหลงไปธนาคารกรุงเทพละงูครับ ละงู ระยะทางประมาณ 30-40 กิโลเมตรครับ ผมไปเลยครับ เพื่อจะอยากจะได้รู้ข้อมูลว่าตู้ธนาคารอื่นเขารับหรือไม่ครับ ปรากฏว่าธนาคารอื่นรับครับ นะครับ เอาไปฝากเข้าตู้ธนาคารกรุงเทพที่สาขาละงูเลยครับ ฝากได้ปกติครับ ตู้เขาตรวจสอบแล้วเงินปกติครับ รับครับ ฝากเสร็จเรียบร้อยครับ ที่ตู้ของธนาคารกรุงเทพสาขาละงูครับ แต่พอไปฝากที่ตู้ของธนาคารกรุงไทยสาขาควนกาหลงสี่ใบนั้นเขาไม่รับ ตู้ไม่รับครับ นะครับ นะครับ ผมก็เลยไปฝากที่นู่นแหละครับ ตู้ของธนาคารกรุงเทพสาขาละงูครับ แล้วตู้ของธนาคารแต่ละธนาคารฝากไปต่างธนาคารได้นะครับ ค่าบริการตามธรรมเนียมที่เขากำหนดที่ผมเคยทำบันทึกเทปไว้แหละครับ ผมยอมเปลืองค่าน้ำมันวิ่งเข้าไปละงูเลยครับ เพื่ออยากจะรู้ว่าธนาคารอื่นเขารับไหมครับ เราก็เขารับนะครับ ธนาคารอื่นรับเรียบร้อยครับ ฝากเงินได้เสร็จเรียบร้อยเลยครับ4ใบใบร้อย4ใบครับ ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาควนกาหลงไม่รับครับตู้นั้นมันไม่รับครับ ผมก็เอาไปใส่ตู้ของธนาคารกรุงเทพสาขาละงูครับ รับครับ4ใบฝากเสร็จเรียบร้อยเลยครับ นะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบไปธนาคารกรุงเทพสาขาละงูก็เพราะว่า1จอดรถง่ายครับ มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยครับ นะครับ ตู้เติมตู้ฝากเงินเขาก็รับไม่เคยมีปัญหาครับ นอกจากตู้เต็มแค่นั้นแหละที่เราฝากไม่ได้ครับ รับเลยครับ รับธนบัตรแบบได้ปกติเลยครับ และกับอีกตู้นึงก็คือตู้ของธนาคารออมสินสาขาละงูครับ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของธนบัตรเลยครับ ฝากได้หมดทุกแบงก์เหมือนกันครับ อย่าติดสกอตเทปกันนะครับ อย่าติดสกอตเทปครับ ถ้าติดสกอตเทปมันก็ฝากไม่ผ่านครับ อย่าติดสกอตเทปครับ สกอตเทปคือเทปใสๆที่ท่านไปแปะๆไว้ที่เหรียญเวลาไว้ที่ธนบัตรเวลาธนบัตรขาดนะครับท่านเอาออกนะครับถ้าไปฝากกับเครื่องตู้ท่านเอาออกก่อนครับ แกะออกเลยครับ ไม่งั้นมันฝากไม่ผ่านครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ไปจับแล้วมันเวลเวลอยู่มันสะท้อนแสงสะท้อนเซ็นเซอร์ครับ มันฝากเงินไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องเอาสกอตเทปใสๆที่แปะๆไว้ที่ธนบัตรขาดเอาออกก่อนครับ แล้วฝากเงินผ่านตู้มันจะฝากได้ครับ ตู้ธนาคารออมสินของสาขาละงูครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของธนบัตรก็ฝากได้ทุกธนบัตรครับ ไม่เคยมีปัญหาครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องการคืนแบงก์กลับมาครับ นะครับ ผมไปฝากที่ธนาคารตู้ธนาคารกรุงไทยควนกาหลงน่ะเจอก็ รู้สึกครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ที่มีการคืนเงินกลับมา ฝากเงินไม่ผ่านนะครับ บางใบฝากไม่ผ่านครับ ผมก็เลยส่วนมากผมจะไปใช้ตู้บริการของธนาคารกรุงเทพก็จอดรถง่ายตรงนั้นครับ จริงๆครับจอดรถง่ายแล้วก็โอนฝากไปธนาคารอื่นๆได้หมดเลยครับ ยอมจ่ายค่าธรรมเนียมนิดนึงครับ ก็สะดวกสบายครับ นะครับ ผมจะไปฝากที่ตู้ของธนาคาร ไทยพาณิชย์ของละงูนะครับ ตรงนั้นมันจอดรถยากครับ จอดรถยากครับตรงนั้นครับ ผมก็เลยไม่ค่อยไปใช้บริการนะครับ ตรงนั้นครับ แล้วธนาคารออมสินสาขาละงูมันจะมีใต้ถุนอยู่ครับ จอดรถก็ได้ด้วยครับ ใต้ถุนธนาคารครับ นะครับ เวลาผมไปใช้ธนาคารทันนะถ้าไปฝากเงินที่ตู้ธนาคารไหนนะผมก็ต้องดูก่อนว่าธนาคารนั้นน่ะจอดรถได้สะดวกหรือไม่ณตอนนั้นครับ ถ้าจอดรถได้สะดวกผมจอดเลยครับ หลายๆท่านบอกว่าทำไมผมถึงไม่แวะธนาคารกรุงไทยสาขาละงูครับเขามีรถ3ล้อพ่วงจอดขายของอยู่ครับ ผมจะจอดรถยังไงล่ะครับ จริงๆครับพูดกันจริงๆครับ ผมก็เลยไปจอดรถที่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาละงูมันมีลานจอดรถอยู่ครับเวลาธนาคารปิดตอนเย็นๆค่ำๆมีลานจอดรถกว้างอยู่ครับจอดรถได้สะดวกสบายครับ เอาหัวเข้าแล้วถอยออกมาแล้วครับจอดที่ลานจอดรถหน้าธนาคารแล้วค่อยเอาหัวออกแล้วออกกลับมันจะสะดวกสบายง่ายกว่าครับ หรือไม่ก็อีกที่หนึ่งที่ผมไปก็คือธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินสาขาละงูตู้ธนาคารออมสินสาขาละงูครับมันฝากไปธนาคารอื่นได้ด้วยครับค่าบริการเริ่มต้นที่50 บาทของค่าธรรมเนียมครับมันสะดวกสบายกว่าครับ นะครับ เขาไปจอดรถขายของก็เรื่องของเขาครับมันเป็นปกติเขาต้องทำมาหากินนะครับก็เรื่องของเขา นะครับมันเป็นเรื่องปกติของเขาครับเขาทำมาหากินจอดรถขายของอยู่หน้าธนาคารก็เป็นเรื่องของเขาปกติเขาต้องทำมาหากินของเขาปกติครับ ผมไม่ได้ว่าครับ แต่ผมแค่บอกเฉยๆนะครับว่าผมจอดตรงธนาคารหน้าธนาคารกรุงไทยของ สาขาควนกาหลงไม่ได้ไม่ใช่สาขาของละงูไม่ได้ครับเพราะว่ามีแม่ค้าก็จอดรถขายของอยู่ผมจอดไม่ได้ผมก็เลยต้องไปที่ผม จอดรถง่ายสะดวกครับ ผมก็ต้องไปที่ธนาคารกรุงเทพครับ หรือบางทีผมเคยมีครับจอดรถไว้ที่หน้าธนาคารกรุงเทพแล้วผมเดินมาที่ตู้ของธนาคารกรุงไทยครับเคยมีครับ ถ้าผมไม่ขี้เกียจผมก็เดินมาครับแต่ผมขี้เกียจผมไปดูธนาคารออมสินครับ แค่นั้นแหละครับ นะครับ แค่นั้นแหละครับ ธนาคาร ไทยพาณิชย์ของละงูสาขาละงูเนี่ยนะครับมันจอดรถยากครับมันจอดรถเต็มครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้บริการของเขาครับ นะครับจริงๆครับแต่ขนาดตอนเย็นๆค่ำๆดึกๆเนี่ยมีประชาชนเขาจอดรถเพื่อที่จะไปกดเติมเงินฝากเงินอยู่จอดรถเต็มเลยครับ ของธนาคารกรุงเทพมันจอดรถง่ายกว่าครับ นะครับธนาคารกรุงเทพสาขาละงูเนี่ยจอดรถง่ายกว่าครับสะดวกสบายครับ ผมก็เลยชอบไปใช้บริการที่นั่นครับ ฝากเงินปุ๊บแล้วก็โอนไปบัญชีธนาคารอื่นได้ด้วยครับค่าธรรมเนียม50 บาทเริ่มต้นครับไม่ดีกว่าไปเลยครับจอดรถสะดวกสบายครับ จริงไหมล่ะครับ ลองคิดเป็นท่านดูครับคิดเป็นท่านดูครับตรงไหนที่จอดรถได้สะดวกสบายท่านชอบไหมล่ะครับ จอดรถสะดวกสบายรอคิวไม่นานท่านชอบไหมล่ะครับเวลาไปฝากเงินที่ตู้ธนาคารครับ จริงไหมล่ะครับ บางทีผมเข้าไปในเมืองนู่นครับ ขับรถเล่นครับเข้าไปในเมืองสตูลนะครับ ไปจอดหน้าธนาคารกรุงเทพมันจอดรถหน้ามีที่จอดรถกว้างขวางเลยครับหน้าธนาคารกรุงเทพหน้าธนาคารออมสินครับตรงนั้นอยู่ติดกันเลยครับธนาคารกรุงเทพธนาคารออมสินครับ บางทีจอดรถหน้าธนาคารออมสินแล้วผมเดินเข้าไปฝากที่ตู้ธนาคารกรุงเทพเลยครับ แต่ท่านบอกว่ามึงจะจอดรถที่หน้าธนาคารออมสินทำไมมึงไม่จอดรถที่หน้าธนาคารกรุงเทพเลยล่ะ นะครับก็ผมอยากจะจอดหน้าธนาคารออมสินนะครับแล้วผมก็เดินไปหน้าตู้ธนาคารกรุงเทพครับของในสาขาเมืองสตูลครับ นะครับ ไม่ดีกว่าไปเลยครับ นะครับจอดรถง่ายสบายครับ ผมเลือกที่ใช้บริการที่จอดรถง่ายสบายครับไม่ว่าผมไปตรงไหนก็ตามนะครับจอดรถง่ายสบายผมลงบริการตรงนั้นเลยครับใช้บริการตรงนั้นเลยครับ นะครับ ทีนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ นะครับ ฝากพี่น้องประชาชนครับ ตู้ธนาคารกรุงเทพสาขาละงูครับ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการฝากเงินธนบัตรนะครับ ไม่เคยคืนเงินธนบัตรกลับคืนมาครับ ฝากได้ตลอดครับ ถ้าไม่ผิดเงื่อนไขของเขาเนี่ยฝากได้ตลอดครับรับทุกธนบัตรนะครับยกเว้นธนบัตรปลอมครับที่รับไม่ได้นะครับเขาก็ไม่รับเหมือนกันครับเพราะมีระบบเซ็นเซอร์ครับ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับบัญชีตรวจจับของธนบัตรนะครับ เพราะฉะนั้นเทปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับรู้แล้วนะครับว่าควรที่จะไปฝากเงินธนาคารไหนมากๆครับจอดรถสะดวกสบายธนาคารกรุงเทพสาขาละงูครับ นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ